ฉันเคยวาดฝันไว้มาก แต่พอมันพัง ฉันก็ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ตรงไหน
บางทีการที่ฝันพังไม่ได้แปลว่าชีวิตพังหรอกครับ แค่เรายังไม่คิดจากมุมที่ใจเรายังไม่เคยมอง
ฉันไม่รู้เลยว่าควรคิดอะไร มันมีแต่เสียงในหัวที่บั่นทอน
ผมเคยได้ยินคำของพระพุทธองค์ว่า ความคิดเตือนใจย่อมนำทางจิตให้ประเสริฐ คำแค่หนึ่งประโยค เปลี่ยนทั้งความคิดของผม
เพราะทุกอย่างไม่ใช่การคิดแค่ให้ผ่านไป แต่คือการคิดที่พาใจเราเดินต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความคิดดีๆ ก็เหมือนลมหายใจที่ไม่เห็น แต่มีพลังเปลี่ยนใจคนได้ เพราะทุกย่างก้าวเริ่มจากความคิดเพียงครั้งเดียวครับ
สรุปข้อคิดคุณธรรม ทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเริ่มต้นจากเพียงความคิดหนึ่งครั้ง พุทธวจนะที่ว่า ความคิดเตือนใจย่อมนำทางจิตให้ประเสริฐ ชี้ให้เห็นว่า เมื่อเราฝึกคิดดี มีสติและเมตตาต่อใจตัวเอง ความคิดนั้นจะกลายเป็นแสงทางที่นำพาเราไปสู่ชีวิตที่สงบ งาม และเต็มไปด้วยคุณธรรม